ลืมเลยนะคุณหลุยคะพร้อมจะเล่นเกมไหมคะ มีอาสาสมัครไหมคะขอสองท่านค่ะขอสองท่านขอสองท่านก่อนไม่เป็นไรคุณหลุยทำก่อนเอาไม่เป็นไรค่ะอะไรน้ำหมากไหลนะคะก็ยืนกับคุณหลุยก็น้ำลายไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ <laughs> เหงื่อครับ
อะ อะไรคะเนี่ย อะไรคะเนี่ย
อันนี้คือเราว่ายน้ำใช่ไหมฮะ
เอาข้างบนใช่ไหมคะเอาข้างบนใช่ไหมคะอ่ะขออาสาสมัครสองท่านดีกว่าสองท่าน สองท่านสองท่านนะคะเร็วเร็วเร็วขอผู้ใหญ่นิดนึงขอผู้ใหญ่นิดนึงนะคะเพราะว่าเกมเราเนี้ออกแนวติดเรทนะคะ18 บวกนะคะพร้อมดูจากโฆษณาแล้วนะคะอ่ะสองท่านค่ะ
อันนี้คือเราลง ในสระจำลองนี่ก็คือเราต้องใส่ทูพีซหรืออะไรไหมฮะไม่ใช่
ได้ค่ะเราจะลอง วันพีชดีกว่าขอเป็นตาอย่างเดียว
มัน โอเค
นะอ่ะสองท่านค่ะสองท่าน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวถามคุณหลุยก่อนคุณหลุยพร้อมจะถูกลวนลามไหมคะ
ถามเขายังครับว่า เขาทราบหรือยังครับว่าเขาต้องทำอะไรไหม
นั่นเนี่ยเราจะยังไม่บอกนะเห็นบอกขนาดนี้นะคะ
ผมสงสารพี่เขามาก
เดี๋ยวเราจะมีกติกาค่ะเราจะเห็น5คุณสมบัติค่ะของ Protex Complete Fight เราจะให้พี่ลงไปงมค่ะ ลงไปงมใช่ค่ะลงไปงมต้องลงแบบมี feeling ด้วยนะคะคุณพี่จะลงไปหยิบเฉยๆเฉยๆไม่ได้ค่ะคุณพี่ต้องลงค่ะนะลงไปนะหยิบคุณสมบัติ5ประการนี้นะค่ะเข้ามานิดนึงหนูกลัวลงเลย
เดี๋ยวเลยไปนู่นครับ
นะคะเข้าไปหยิบค่ะแล้วก็หยิบขึ้นมาให้ครบ5ตามนี้นะคะและเอาไปไว้ที่ ตัวคุณหลุยค่ะ
เป็น
ให้แปะค่ะให้แปะค่ะ
ครับผมเป็นสองหน้าใช่ไหม
คนละฝั่งเอาละฝั่งอ๋อคุณหลุยคะแปะส่วนไหนได้เอาไม่แปะหน้าแปะหลังนะคะ
อ๋อฝั่งซ้ายฝั่งขวางั้นผมยืนตรงกลางก่อนแล้วกัน แปะหลังเดี๋ยวไม่เห็นครับเดี๋ยว
เดี๋ยวถามคุณหลุยก่อนส่วนไหนแปะได้คะ
แปะได้หมดครับ
แปะได้หมดนะคะแปะได้หมดนะคะคือคนเล่นเกมไม่คิดได้ MC นี่พ่อคิดเลยนะ
พี่เขาหัวเราะยังไงไม่รู้นะฮะ
แปะได้หมดนะคะคุณพี่จะแปะส่วนไหนคะ
ผม ครับ
ไม่บอกด้วยอยากคุณพี่ไม่บอกแล้วว่าจะแปะส่วนไหน
ไม่เป็นไรครับอายพอกันครับ
จับเวลาไหมคะจับเวลาไหมคะหรือว่าจับเวลาหรือว่าใครที่เสร็จเร็วกว่า
ผมว่าใครเสร็จเร็วกว่า
ใครเสร็จเร็วกว่าเลยกันนะอ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เขาก่อนไหมคะคุณหนูจะลงทำไมแล้วคะถ้าหนูจะลงนะคะอ่ะสัมภาษณ์พี่ชื่ออะไรคะ
ครับ ครับ ครับผม
ชื่อวันชัยครับ
คุณวันชัยนะคะมาจากไหนคะ
มาจากเทพารักษ์ครับ
มาจากเทพารักษ์
ใกล้ๆกันนี่ครับ
บ้านใกล้กันนะคะอยู่ข้างบ้านหรือเปล่าคะ
ครับผม ครับผม
ใช่
ใส่รองเท้าไซส์อะไรครับ
โอ้ยถามอะไรถามเบอร์บ้านเลยเถอะนะคะเอาคุณหนูถามคุณรุ่นต่อนะนี่คนชัยค่ะ
อ๋ออ๋อไม่ อ๋อ ครับสวัสดีครับ
ชื่อหญิงค่ะ
อ่า
ชื่อหญิงมาจากไหนคะ
โลค่ะ
สำโรงอ๋อไม่มาจากบ้านเหรอคะ
สำรองเอามา
คะ
เรา
เหรออ่ะโอเคค่ะพร้อมไหมคะคุณหญิงคุณบรรชัยพร้อมไหมคะ มาไหมคะคุณหลุยจะลงมาด้วยไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรฮะ
เป็น full option ไงคะ
เดี๋ยวไปเบียดเขาทีเดียว
ได้พิเศษเจอแล้วแปะเลย
ถอดรองเท้าไหมฮะไม่ต้องแล้วครับผมว่า
ก็แล้วแต่ค่ะจะใส่ one piece two piece นะคะหรือจะถอดหรือจะอะไรก็ลงนะหรือก็เป็น
ครับแล้วแต่เลยครับ
summer summer เลยค่ะนะเอาไปไหมคะ นับหนึ่งสามเลยนะพร้อมไหมคะ สิ่งของทรัพย์สินมีค่าฝากไว้ก่อนไหมคะ MC รับฝากแต่ทองนะคะอย่างอื่นไม่ฝาก ไม่มีทองไม่มี
รับฝากแต่ทองเหรอฮะโอเค
อ่ะนับพร้อมไหมคะหนึ่ง สองสามอะไรอะไรอะไรบอกให้ลงก็ลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรอ
มาเลย
อ่ะแล้วนะคะดูจริงจังนะคะนะแล้วประหนึ่งจากคุณซี่ที่บ้านนะคะเจอแปะค่ะแปะค่ะพี่เขาแปะส่วนไหนคะแปะส่วนไหนคะแปะแปะให้ครบ5ก่อน5ก่อน5ก่อนแล้วแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วให้ครบ5ก่อนอย่าซ้ำนะอย่าซ้ำนะไม่ต้องไปช่วยแปะของเขานะ
ไม่ต้องถอดครับ
โอ้โหมีเลือก location ในการแปะด้วยนะคะไม่ธรรมดานะคะแล้วพี่เขา
ผมรู้เลยนะครับว่าพี่เขาเป็นคนที่ชอบเล่นทำเลก่อนนะฮะ
พี่มีสร้าง landmark กันต่อแล้ว
ทำเลนี่กลางเลยนะ
เนี่ยคะคุณพี่คะลงกว่านั้นหน่อยก็ได้นะคะนะหนูโอ้นะ
ผมมีความรู้สึกเสียววูบนิดนึงนะครับว่า
คุณ พี่อย่ายอมนะพี่อย่ายอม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 พี่มั่นใจค่ะพี่อย่ายอมค่ะโอ้ยโอ้ยอ่ะอ่ะโอ้อ่ะขอบยังขอบยังอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง อีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึงแล้ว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  แล้วอ้า
ไม่มีซ้ำนะครับ
วไปสามไหมครับ
ฝากดูด้วยครับผมดูไม่ได้ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่มั่นใจมาก่อนของพี่พี่หญิงขาดหนึ่งใช่ไหมคะมีเย็นสดชื่นปกป้องกิจเนี่ยทำท่านับใหม่ดิทำท่านับใหม่
อ๋อ
ไม่มีอะไร
แม่
ไม่มีอะไร
อ๋อครับ
เราก็คนนับผิดเฉยๆอ่ะ ครบนะ
No comment ครับ
ครบไหมคะระดับเย็นสดชื่นค่ะปกป้องกลิ่นกายนะช่วยลดผดผื่นนะคะผิวขาวเนียนนุ่มลดแบคทีเรียถูกต้องค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่วันชัยด้วยนะคะ
เก่งมากเร็วมากๆครับ
นะ
เร็วอ๋อเร็วอ๋อเร็วเร็วฮะเร็วฮะคุณทำ
เร็วเร็วเร็ว เล่นเองเจ็บน้อย